สวัสดีปีใหม่ 2021 มีความสุขตลอดปีมั่งมีตลอดไปค่ะ
วันนี้ก็มาพบกับหมอนทองเช่นเดิมนะคะ ก่อนอื่นก็ขออวยพรให้ทุกคนก่อนละกันนะ ขอให้ทุกคนมีความสุขความสมหวังนะคะ มีความเจริญในหน้าที่การงานก้าวหน้านะคะ แล้วก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงกันทุกคนด้วย นะคะ ค้าขายก็ขอให้มีเงินมีทองนะ ไหลมาเทมา สำหรับวันนี้หมอนก็มีแพ็กเกจเน็ตของ dtac มาฝากเช่นเดิมนะคะสำหรับแพ็กเกจเน็ตตัวนี้นะคะ เน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีด ได้โทรฟรีไม่อั้นทุกเครือข่ายนาน 15 นาทีนะคะ สามารถสมัครได้ภายใน 7 วันหลังจากเปิดเบอร์นะคะ ราคารวมภาษีเรียบร้อย แล้วก็สามารถเล่นได้นาน 6 เดือนนะคะ ราคาเดือนละไม่กี่บาทนะคะ ความเร็ววันนี้เสนอความเร็วอยู่ที่ 2 เมกนะคะ สามารถเลือกซื้อได้เลยนะคะ มาดูแพ็กเกจแรกเลยนะคะ เน็ตไม่อั้นนะคะ เร็วอยู่ที่ 2 เมกนะคะ ได้โทรฟรีทุกเครือข่ายนานครั้งละ 15 นาทีนะคะ เดือนละ 200 บาทเองนะคะ สำหรับซิมที่เปิดเบอร์ใหม่นะคะ รหัสกดก็คือดอกจัน 104 นะคะ ดอกจัน 450 สี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออกค่ะ ต่อไปจะเป็นแพ็กเกจที่ 2 นะคะ เน็ตความเร็วอยู่ที่ 2 เมกเหมือนกันนะคะ เน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีด ราคาอยู่ที่เดือนละ 150 บาทนะคะ รหัสที่ใช้กดสมัครก็คือ ดอกจัน 104 ดอกจัน 225 สี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออกค่ะ เอาแบบสั้นๆ ง่ายๆเลยนะคะ ใครที่ชอบแพ็กเกจไหนเอาแบบโทรฟรีและไม่โทรฟรีก็สามารถเลือกซื้อเลือกใช้ได้เลยนะคะสำหรับซิมเปิดเบอร์ใหม่เท่านั้นนะคะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องหมอนทองด้วยนะคะ ขอบคุณ